ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการในการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร บริหารงานโดย นางกุสุมาวดีพลเรืองทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร และร่วมบริหารงานโดยรองผู้อำนวยการโรงเรียนทั้ง 4 กลุ่มงาน ประกอบไปด้วย กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน ซึ่งบริหารงานโดย นางสาวจันทิราสุริยมาศผู้ขอรับการประเมิน ประวัติส่วนตัว นางสาวจันทิราสุริยมาศเกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2527 ปัจจุบันอายุ 39 ปี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ประวัติทางด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะบริหารธุรกิจ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สถาบันวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียจังหวัดขอนแก่น การศึกษาระดับปริญญาโท จากคณะศึกษาศาสตร์ สาขาการบริหารการศึกษา สถาบันมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปัจจุบันได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ ตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ได้บริหารงานในตำแหน่งหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ จนเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ พัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะในการเรียนรู้ได้เต็มศักยภาพ พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต มีการส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาและนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและการสร้างนวัตกรรมได้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ และสนับสนุนให้สถานศึกษา เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัย เพื่อแก้ปัญหาการพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ทั้งนี้ได้จัดให้มีกระบวนการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบังคับบัญชาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษา บริบทกิจการต่างๆของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบและข้อบังคับ มีการบริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น และใช้ทักษะเทคโนโลยีดิจิทัลในวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม มีการบริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู และคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน นำนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุน กำกับและติดตาม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด สร้างและนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียน มีสมรรถนะและความสามารถที่จะไปดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต มีการสร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ กับครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้องในชุมชน เครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดให้มีระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ดีงามต่อไป องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีองค์ความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานที่สูงขึ้น มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การจัดการศึกษา นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพของครูและผู้เรียน สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ จากการรายงานตามกรอบการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาของข้าพเจ้า นางสาวจันทิราสุริยมาตรทั้งหมดจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้รับการสนับสนุนและการให้ความช่วยเหลือ ให้ข้อคิด แนะแนวทาง อันจะเกิดประโยชน์ ให้เกิดการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพ ดิฉันใคร่ขอขอบพระคุณ และยกคุณงามความดีให้แด่ท่านผู้อำนวยการกุสุมาวดีพลเรืองทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร คณะผู้บริหาร รองผู้อำนวยการโรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูบุคลากร และนักเรียนโรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์พร้อมทั้งท่านคณะกรรมการ ประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่าน ไว้ณโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ
เส้นตรงเส้นตรงเส้นหนึ่งเส้นตรงเส้นหนึ่งเอามาชิดรวมกันเอามาชิดรวมกันกับสองมุมชารักนักเรียน เส้นตรงสองเส้นนี้ ทำมือแทนกัน